ชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว Enersave เรื่องประหยัดน้ำมันเนี่ยมันก็เป็นอันดับต้นๆของ Dunlop แล้ว ถ้าสมมติเพื่อนๆใช้งานในเมือง แต่ไม่เน้นสมรรถนะที่สูง และเน้นความนุ่มเงียบตัวนี้ตอบโจทย์ ในบางไซส์อย่าง หนึ่งแปดห้า หกสิบ สิบห้า เนี่ยไอตัวเรื่องประหยัดน้ำมันอ่ะได้อยู่เกรด B นะ แต่ว่าบางไซส์เนี่ยได้อยู่เกรด E เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นข้อหนึ่งนะครับที่ Dunlop เนี่ยเขาส่งทุกไซส์ทำให้เขาทราบว่าแต่ละไซส์เนี่ยมีจุดเด่นยังไงบ้างนะครับ เพื่อนๆที่ใช้รถสมรรถนะสูง เน้นสายซิ่งเปลี่ยนแม็กก็จะมีตอบโจทย์หมดเลยนะครับสำหรับ ดี แซด หนึ่งศูนย์สอง นะครับ สวัสดีครับ วันนี้คิม Tiresbid กลับมาอีกครั้งนะครับ กับคลิปรวมฮิต Dunlop นะครับผมก็จะมาบอกเพื่อนๆนะครับว่าปัจจุบันนี้ Dunlop มีรุ่นไหนบ้างนะครับ แล้วก็เหมาะสมกับการใช้งานของเพื่อนๆแบบไหนบ้างนะครับคิมก็จะไล่เรียงไปเลยนะครับ ตั้งแต่รถเก๋งไซส์ขนาดเล็กนะครับ อย่างพวก Eco Car จนถึงรถเก๋งขนาดใหญ่นะครับผมแบบพวก Luxury Benz บี เอ็ม อะไรอย่างงี้ก็มีเหมือนกัน รถ เอส ยู วี นะครับที่เน้นความนุ่มเงียบ แล้วก็เน้นสมรรถนะที่ดีนะครับ แล้วก็ไปยังรถกระบะกระบะยกสูง กระบะบรรทุกนะครับผมก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ประเภทแรกเนี่ยของยาง Dunlop ต้องบอกงี้ครับว่ายาง Dunlop เนี่ยรถเก๋งเนี่ยหลักๆมีอยู่ สี่ รุ่น รุ่นสำหรับใช้งานทั่วไปเนี่ยจะมีอยู่ สาม รุ่นหลักๆนะครับผมรุ่นที่ หนึ่ง ก็คือรุ่น Dunlop SP Touring อาร์ วัน นะครับผม SP Touring อาร์ วัน ต้องบอกงี้ครับว่ามันเป็นรุ่นต่ำสุดของ Dunlop นะปัจจุบันนี้นะครับสำหรับยาง replacement นะครับผมผมพูดสั้นๆก็คือ อาร์ วัน นะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกเพื่อนๆเลยสำหรับคนที่ใช้งานในเมือง ไม่เน้นสมรรถนะสูง ไม่เน้นว่ายางต้องนุ่มเงียบพูดง่ายๆคือเน้นใช้งานแบบทั่วทั่วไปจริงๆนะครับ อันเนี้ย Touring อาร์ วัน ตอบโจทย์เพื่อนๆ เพราะว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นยางสำหรับรถเก๋งขนาดเล็กครับ มีตั้งแต่ขอบ สิบสี่ นะครับถึงขอบ สิบหก แต่ว่ามันก็เป็นไซส์ตลาดนะครับ อย่างรถ Vios Altis ตัวเก่าๆนะครับ Camry ตัวเก่านะครับ อย่างไซส์ หนึ่งแปดห้า หกห้า สิบสี่ หนึ่งแปดห้า หกสิบ สิบห้า หนึ่งเก้าห้า หกห้า สิบห้า นะครับ สองหนึ่งห้า หกสิบ สิบหก ก็มีไซส์หลักๆประมาณนี้นะครับ นอกนั้นก็อาจจะปะปลายไปนะครับ ไม่ค่อยเป็นไซส์ popular เท่าไหร่ แต่ว่าตัวนี้ก็คือเน้นใช้งานแบบทั่วๆไปจริงๆนะครับผม อี ยู Label เนี่ยก็บ่งบอกค่อนข้างชัดเจนนะครับ การประหยัดน้ำมันเนี่ยได้อยู่ที่เกรด E เบรกบนถนนเปียก E เสียง เจ็ดสิบเอ็ด เดซิเบล ธรรมดาไหมครับ ยางรุ่นนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้งานทั่วๆไปนะครับ เป็นรุ่นแรก ส่วนรุ่นที่ สอง ต่อมานะครับ ชื่อรุ่นว่า Enersave อี ซี สามร้อย Plus นะครับผม รุ่นนี้เนี่ยมันก็เป็นอีก step หนึ่งขึ้นมานะครับ สมรรถนะดีขึ้นกว่า Touring อาร์ วัน แล้วก็ตัวนี้ก็มีโฟกัสเรื่องความนุ่มเงียบที่มันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็คืออย่างตัวนี้ ตัว Enersave อี ซี สามร้อย Plus ชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว Enersave เรื่องประหยัดน้ำมันเนี่ยมันก็เป็นอันดับต้นๆของ Dunlop แล้ว ถ้าสมมติเพื่อนๆใช้งานในเมือง แต่ไม่เน้นสมรรถนะที่สูง และเน้นความนุ่มเงียบตัวนี้ตอบโจทย์ อีกประเด็นหนึ่งของไอ้ตัวนี้ก็คือมันติดรถ โอ อี เอ็ม มาหลายรุ่นอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างรุ่น ซี เอช อาร์ ก็ติดตัวนี้ สองหนึ่งห้า หกสิบ สิบเจ็ด อี ซี สามร้อย มาเหมือนกันนะครับ ไซส์ยางที่ Dunlop Enersave อี ซี สามร้อย Plus ผลิตออกมาเนี่ยก็คือตั้งแต่ไซส์ขอบ สิบห้า เลยครับ อย่าง หนึ่งแปดห้า หกสิบ สิบห้า นะครับ ขึ้นไปจนถึงไซส์แบบ compact นะครับ อย่าง เอช อาร์ วี สองหนึ่งห้า ห้าห้า สิบเจ็ด หรือว่าจะเป็น ซี เอช อาร์ สองหนึ่งห้า หกสิบ สิบเจ็ด นะครับ ระหว่างทางก็มีมาเรื่อยๆครับ แบบ สองหนึ่งห้า หกสิบ สิบหก สองสองห้า ห้าสิบ สิบเจ็ด อะไรพวกนี้มีหมดนะครับสำหรับรุ่น อี ซี สามร้อย Plus รุ่นนี้นะครับ ก็พูดถึง อี ยู Label นิดนึงนะครับ ของรุ่นนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องสังเกตนิดนึงครับ เพราะว่าในบางไซส์อย่าง หนึ่งแปดห้า หกสิบ สิบห้า เนี่ย ไอตัวเรื่องประหยัดน้ำมันอ่ะได้อยู่เกรด B นะ แต่ว่าบางไซส์เนี่ยได้อยู่เกรด E เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นข้อหนึ่งนะครับที่ Dunlop เนี่ยเขาส่งทุกไซส์ทำให้เขาทราบว่าแต่ละไซส์เนี่ยมีจุดเด่นยังไงบ้างนะครับ ประหยัดน้ำมันเนี่ยผมว่าประหยัดน้ำมันแค่บางไซส์นะ เท่าที่ผมดูนะแรงต้านทานการหมุนอย่าง หนึ่งแปดห้า หกสิบ สิบห้า ตัวเนี้ยอยู่เกรด B ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าอย่างเงี้ย หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า สิบห้า ตัวเนี้ยอยู่เกรด E เลยก็ถือว่าแบบทั่วๆไปนะครับ แต่เรื่องเบรกบนถนนเปียกเนี่ยอยู่ที่เกรด E เลยผมเช็คมาทุกไซส์แล้วค่อนข้างใกล้เคียงกันแล้วก็เป็นตัวนี้นี่แหละเป็นตัว E ก็ถือว่าบนถนนเปียกเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบ perfect นะครับ แต่ว่าใช้งานในเมืองไม่ได้ขับเร็วอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยเน้นนุ่มเงียบตัวนี้ก็ตอบโจทย์ ส่วนเรื่องเสียงไซส์แต่ละไซส์ไม่เท่ากันครับ มีตั้งแต่ หกสิบแปด เดซิเบล ถึง เจ็ดสิบเอ็ด เดซิเบล เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะต้องเช็คกัน แต่ว่าจุดเด่นอย่างที่ผมบอกแหละ ตัวเนี้ยนุ่มกว่าตัว Touring อาร์ วัน แน่นอน ส่วนต่อมารถเก๋งที่ไซส์ใหญ่ขึ้นมานะครับ Dunlop Le Mans แอล เอ็ม เจ็ดศูนย์ห้า ครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าไอตัว Dunlop แอล เอ็ม เจ็ดศูนย์ห้า ตัวเนี้ยมันเป็นรุ่นที่พัฒนามาจาก อี ซี สามร้อย Plus แอล เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ มาควบรวมกันครับ คือเขาเอาจุดเด่นของ อี ซี สามร้อย ในเรื่องของความนุ่ม แล้วก็เอาตัว แอล เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ เนี่ยในเรื่องของการเกาะถนนมาใส่ร่วมกัน มาเป็น แอล เอ็ม เจ็ดศูนย์ห้า พูดง่ายๆเป็นตัวยางพรีเมียมเรื่องนุ่มเงียบของตัว Dunlop และผลิตตั้งแต่ไซส์แบบขอบ สิบห้า เลย ยาวขึ้นไปถึงขอบ ยี่สิบ เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นรถเก๋งขนาดตั้งแต่ Vios Altis Civic Camry ขึ้นไปจนแบบ Benz บี เอ็ม ที่เป็นไซส์คู่หน้าคู่หลัง รุ่น แอล เอ็ม เจ็ดศูนย์ห้า ก็ออกมาตอบโจทย์ในไซส์แบบแพ็คคู่เหมือนกัน จุดเด่นของมันเลยก็คือนุ่มขึ้นเกาะถนนขึ้น ถ้าสมมุติว่าผมแนะนำในรถเก๋งทั่วๆไปนะ ถ้ามันมีไซส์เนี่ยผมแนะนำให้เป็นตัว แอล เอ็ม เจ็ดศูนย์ห้า เลย เพื่อนๆจะได้ทั้งนุ่มเงียบด้วยทั้งเกาะถนนด้วยสำหรับยาง Dunlop รถเก๋งนะ ต่อไปก็คือเป็นตัวสายซิ่งนะครับ ก็เป็น Dunlop ดี แซด หนึ่งศูนย์สอง Plus ก่อนหน้านี้เป็นรุ่น หนึ่งศูนย์สอง ธรรมดานะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นรุ่น หนึ่งศูนย์สอง Plus และจุดเด่นของ ดี แซด หนึ่งศูนย์สอง Plus ก็คือเรื่องของการรีดน้ำเกาะถนนนะครับ แต่เรื่องเสียงเรื่องประหยัดน้ำมันเนี่ยไม่ตอบโจทย์นะครับ เหมาะสำหรับสายซิ่งนะครับ หรือว่ารถที่มีสมรรถนะสูงๆนะครับ ใช้ความเร็วเยอะๆ ตัว Dunlop ดี แซด หนึ่งศูนย์สอง รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ ผลิตไซส์เนี่ยค่อนข้างครอบคลุมเหมือนกับตัว Dunlop แอล เอ็ม เจ็ดศูนย์ห้า นะครับ ตั้งแต่ไซส์ขอบ สิบห้า จนถึงขอบ ยี่สิบ เลยนะครับ เพื่อนๆที่ใช้รถสมรรถนะสูง เน้นสายซิ่ง เปลี่ยนแม็กก็จะมีตอบโจทย์หมดเลยนะครับสำหรับ ดี แซด หนึ่งศูนย์สอง นะครับผมสำหรับรถเก๋งนะครับ ก็จะมีรุ่นหลักๆประมาณนี้นะครับ จริงๆจะมี Sport Max ศูนย์หกศูนย์ อีกนะ ปัจจุบันก็จะเป็นรุ่นที่ High Performance ไปอีกนะครับเขาเรียกว่า ยู เอช พี แล้วกันนะครับในกลุ่มนั้น ในเรื่องของยางรถกระบะรถ เอส ยู วี ของ Dunlop ก็คือดอกยาง เอช ที นะครับ ปัจจุบันนี้จะเป็นรุ่น Grantech พี ที ห้า นะครับ Grantech พี ที ห้า เนี่ยผมไป test มาแล้ว ขึ้นไปที่เชียงรายเลย สนุกมาก ทริปนี้ทำให้ผมรู้สึกเลยว่า Dunlop Grantech พี ที ห้า ตัวนี้คือแบบขับสนุก จุดเด่นของมันจริงๆ คือเรื่องการโยนตัวที่มันต่ำ เกาะถนนที่ดี รีดน้ำที่ดีครับ เวลาเข้าโค้งตอนขึ้นเหนือคือแบบมันมากไม่หลุดโค้งโยนตัวต่ำมากนะสำหรับ Dunlop Grantech พี ที ห้า เป็นดอกยาง เอช ที ที่เรียกว่าขับสนุกมากๆจริงๆนะครับ ก็ Dunlop Grantech พี ที ห้า ที่เป็นดอกยาง เอช ที เนี่ยเขาก็ผลิตตั้งแต่ไซส์ขอบ สิบห้า จนไปถึงขอบ ยี่สิบ เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับรถ เอส ยู วี รถ พี พี วี กระบะที่ยกสูงที่อยากได้ดอกยาง เอ ที ของ Dunlop เนี่ยก็ต้องเลือกใช้ Grantech พี ที ห้า รุ่นนี้ แล้ว label ของเขาเนี่ยประหยัดน้ำมันได้เกรด B เลยนะแปลว่าแรงต้านทานการหมุนเนี่ยต่ำมากๆนะครับเกาะถนนเปียกนะครับอยู่ได้เกรด C นะครับแล้วก็เสียงอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ส่วนตัวผมจริงๆนะ เจ็ดสิบเอ็ด เดซิเบล คือไม่ใช่ประเด็นเลย แต่ว่าเรื่องขับสนุกเนี่ย พี ที ห้า ตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอน ส่วนต่อไปเป็นยาง All Terrain ของยาง Dunlop นะครับก็คือวิ่งบนถนนหลวงอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วิ่งนอกถนนหลวงอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจริงๆมันมี เอ ที สองสิบ เอ ที สองสิบสอง เนาะแต่เป็นยางติดรถผมก็เลยมาพูดถึง เอ ที ห้า ที่เป็นตัวยางที่แบบ replacement เป็นหลักนะครับ เอ ที ห้า เนี่ยแน่นอนแหละมันพัฒนามาจาก เอ ที สาม นะครับ เอ ที ห้า จุดเด่นของมันเนี่ยแน่นอน หนึ่ง การสึกที่ช้าลงนะครับ สอง การเกาะถนนที่เพิ่มมากขึ้น สาม การรีดน้ำนะครับที่ดีเพิ่มมากขึ้นจาก เอ ที สาม นะครับแต่หลักๆนะผมว่า เอ ที ห้า ตัวนี้จุดเด่นของมันคือเรื่องของการสึกที่สึกที่ช้าลงนะครับถ้าใครอยากได้ยางทนๆแล้วก็เน้นลุยๆนะ Grantech เอ ที ห้า ตัวนี้คือตอบโจทย์เพื่อนๆมากๆแน่นอนครับไซส์ที่เขาผลิตเนี่ยจริงๆมันตั้งแต่ไซส์รถกระบะขนาดเล็กนะตั้งแต่ขอบ สิบห้า เลย แล้วก็เป็นรถแบบ พี พี วี กระบะยกสูงนะขอบ สิบหก สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก สองหกห้า หกห้า สิบเจ็ด สองหกห้า หกสิบ สิบแปด สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะครับพูดง่ายๆก็เป็นแบบกระบะยกสูงอ่ะหรือก็จะเป็นรถแบบ Fortuner Mu X Pajero พวกเนี้ยก็ออกมาตอบโจทย์ที่แบบเน้นลุยๆจริงๆนะครับแต่ว่าอย่างพวก ซี อาร์ วี Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ อะไรพวกนี้ไม่มีนะครับผมสำหรับ เอ ที ห้า นะครับผม อี ยู Label ของ Gantech เอ ที ห้า นะครับประหยัดน้ำมันอยู่ที่เกรด E ดอกยาง เอ ที มันจะไปประหยัดน้ำมันได้ยังไง เพราะดอกยางมันสูง การกินน้ำมันมันเยอะกว่าเวลาออกตัวเนี่ยมันใช้แรงเยอะกว่า ระยะเบรกบนถนนเปียกอยู่เกรด C ก็ถือว่าดีเลย เพราะว่ามันเป็นยาง All Terrain อ่ะแน่นอนอยู่แล้วที่มันไม่สามารถที่จะไปใช้บนถนนหลวงได้แบบเบรกได้ดี มันเน้นตะกุยอ่ะเข้าทางลูกรังอะไรเงี้ย เสียงอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง เดซิเบลก็ถือว่าดังนะ แต่ว่ามันเป็นยาง เอ ที มันเป็นแบบว่าลักษณะของเขาอยู่แล้วนะครับ ส่วนต่อมานะครับ มาพูดถึงยางกระบะบ้าง ยางกระบะของ Dunlop สำหรับในเชิงพาณิชย์เนี่ย Dunlop เป็นยางแบรนด์หนึ่งที่คิมอยากจะแนะนำนะ เรื่องการรับน้ำหนักการบรรทุกที่ไม่หนักมากๆเกินกว่า สอง ตันนะ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบห้า สองหนึ่งห้า หก ห้าสิบหก สองศูนย์ห้า เจ็ดสิบ สิบห้า ตัวนี้ Dunlop แอล ที สามสิบเจ็ด รุ่นนี้ก็ผลิตออกมา แล้วก็ใช้งานได้ดีทีเดียวเลยนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องบวมแก้ม หน้ายางแตกถือว่าแข็งแรงทนทานอยู่นะครับสำหรับ Dunlop แอล ที สามสิบเจ็ด รุ่นนี้นะครับ เหมาะสำหรับเชิงพาณิชย์เป็นหลักนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ราคาไม่แรงแล้วก็คุณภาพผ่านนะครับ สมมุติเพื่อนๆเนี่ยที่บรรทุกหนักมากๆนะครับ Dunlop เขาก็ผลิตยางรุ่น Vantec วี วัน นะครับ ไซส์หลักๆก็คือไซส์ สองสองห้า เจ็ดห้า สิบห้า นะครับ ก็เป็นตัวที่รับน้ำหนักได้เยอะมากกว่าตัว สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบห้า รุ่นนี้แหละครับผม ก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างนิยมสำหรับกระบะบรรทุกอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่คิมพูดมาเนี่ยคือรถเก๋งจริงๆก็คือมี สี่ รุ่น ก็คือ Touring อาร์ วัน อี ซี สามร้อย Plus แล้วก็รุ่น แอล เอ็ม เจ็ดศูนย์ห้า นะครับ ส่วนถ้ายางซิ่งนะครับก็เป็นรุ่น ดี แซด หนึ่งศูนย์สอง Plus นะครับ แล้วก็ยางกระบะ เอช ที ก็เป็นรุ่น พี ที ห้า นะครับ ถ้าเป็นยาง เอ ที ก็ เอ ที ห้า นะครับสำหรับกระบะเชิงพาณิชย์ก็จะเป็นรุ่น แอล ที สามสิบเจ็ด รุ่นนี้นะครับ แล้วก็รุ่น Vantec วี วัน นะครับผม ยาง Dunlop ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี้ยมีทั้งหมด แปด รุ่น เพื่อนๆที่มีจุดประสงค์ในการใช้งานที่แตกต่างกัน ตอนนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆก็จะมีตัวเลือกแล้วว่า เฮ้ย แบบไหนที่มันเหมาะสมกับเรามากที่สุดนะครับ ยังไงนะครับ ลองมาเลือกยางบนแพลตฟอร์ม Tiresbid ของเราได้นะครับ ทุกรุ่น แปด รุ่นเนี่ยมีหมดนะครับ แล้วก็ Dunlop ของเราเนี่ยต้องบอกเลยว่าราคาพิเศษมากๆนะครับ ก็วันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการรวมฮิตยาง Dunlop ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งติดตามช่อง Tiresbid ของเรานะครับ ให้ยอด Subscribe ของเราเนี่ยไปถึงแสน sub สักทีนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ